สวัสดีค่ะทุกคนแม่มดพาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้พามาแวะเยี่ยมชม บ้านสวนองุ่นคูตอม นะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงในในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนแล้วก็รอบๆบ้าน ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงห้านาทีนะคะ หมอกหนามาก ที่นี่เมืองร้อยเอ็ดนะคะ โอ้จัดสวนสวยค่ะ ดอกไม้ เอ่อ มีองุ่นพุทรานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน มุมนี้ก็สวย มุมน้ำตกค่ะ น่ารักมากเลย บ้านสวนในฝันของแม่มดเลยนะคะเนี่ย เราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มุมนี้ก็น่ารัก มะม่วงนะคะ มีมะเขือยักษ์ด้วยนะคะทุกคน น้ำเต้ายักษ์ค่ะทุกคน สวัสดีหุ่นไลกา อันนี้น่าจะเป็นบวบหอมนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นโรงเรือนนะคะ เป็นผักกลางมุ้ง แปลงองุ่นค่ะทุกคน เขาปลูกเป็นอย่างดีเลย ปลูกเอ่อเป็นลักษณะโรงเรือนกลางมุ้งให้เลยนะคะ ว้าว สวยมากเลย ว้าว ดูสิทุกคน ดูดูปู โอ้ แปลงยาวเลยนะคะ นี่องุ่นค่ะองุ่นองุ่นดำ ลักษณะจะเหมือนองุ่นไร้เมล็ดนะคะ พวงเล็กๆองุ่นไข่ปลาอะไรประมาณนี้ค่ะ ว้าว อ๋อทุกคนตื่นเต้นกับองุ่นค่ะ ไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่ร้อยเอ็ดก็มีองุ่นด้วยนะ สวยมากเลย นี่นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย เจ้าของสวนนะคะ เจ้าของสวนดูแลดีมากเลยนะคะ อาหารเช้าเรากินอาหารเช้ากันที่นี่